มาสิ มาสำรวจ
ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆอุเทนถวาย สามสิบเก้า ที่รักทุกท่าน วันนี้ คณะทำงานของของกลุ่มเรา กลุ่มอุเทนถวายรวมดาว มาที่โรงแรมมารวยการ์เด้นเพื่อที่เพื่อที่จะมายืนยัน กับทางโรงแรมว่าเราจะ ใช้ห้องใช้สถานที่อย่างไรแล้วก็ เรื่องอาหารการกินแล้วก็ เราจะมีการคุยกับเพื่อนๆเกี่ยวกับเรื่องขั้นตอนต่างๆแล้วก็พิธีการต่างๆว่าเราจะทำอะไรกันบ้างนะครับเราจะมีอะไรที่นำเสนอเพื่อนๆที่ จะมาในวันงาน ครับ ขั้นแรกเดี๋ยวขอเชิญ
เอานี่ก็ประกาศว่ามาดูที่เจออะไร
เพื่อน
มาดูที่ก็เป็นเป็นห้องอะไรก็บอก
บ้าง ครับ
ครับอ่าอ่า
เราก็บอก
มา
อ่าอันนี้นะ
พอพอมาดูปุ๊บ
จากเราจองห้องรวยเพชร ซึ่งห้องนั้นเป็นห้องที่จุได้แค่ห้าสิบคนความรู้สึกที่ผมเข้าไปดูปั๊บนี่เอ๊ะมันจะเล็กเกินไปแล้วก็มันจะเป็นซองยาวเกินไปเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวนะครับ เวลาเพื่อนอยู่ท้ายห้องอาจจะใช้กล้องทางไกลส่องมองเพื่อนบนเวทีว่าไอ้ใครพูดอะไรแล้วก็ไม่ได้ยินเราก็เลยมีความคิดว่า อ่ามันมีห้องอยู่ห้องห้องรวยเงินหนึ่ง
ขอเปลี่ยน ขอเปลี่ยน
รวยเงินหนึ่งนะครับ
รวยเงิน
ครับห้องนี้อลังการกว้างแล้วก็ดูดีเวทีอะไรต่างๆลงตัวหมดซึ่งผมจะมีวิดีโอเดี๋ยวจะฉายให้ดูก่อน ชุดหนึ่งครับ
ห้องใหญ่ห้องใหญ่ห้องใหญ่ไปห้องกลางเลย
ครับ อ่าตอนนี้ก็เพื่อนๆเราอย่าเรียกว่าเป็น ตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มหรือว่าตำแหน่งอะไรไม่ใช่เราเป็นผู้ทำงานทั้งแปดคนเนี่ย
คณะทำงานคณะทำงาน
เราเป็นเพื่อนทำงานเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมาย ของเอ่อของเราที่ เวลาจัดงานต่างๆ เพื่อตำแหน่งที่มีไว้เพื่อมอบหมายงานเฉยๆ
เพื่อทำงาน
ครับ
เราไม่มีหัวหน้าไม่มีประธานไม่มี
ให้เพื่อน
ครับ
อะไรเราช่วยทำงาน
ครับ
เพื่อทำงาน
เพื่อ
ครับครับ
ให้เพื่อน
พวกเราทุกคนเพื่ออุเทนสามสิบเก้าคน
ครับ ครับ
เริ่มต้นจากคุณสุนันท์ยศสุนทรอ่ะว่ามา
ครับ
มีอะไรที่นำเสนอ
สวัสดีครับเพื่อนๆเอ่อพอดีวันนี้ก็มาดูสถานที่อย่างที่ท่านผู้กำกับว่านะครับก็มาดูแล้วผู้กำกับแล้วก็สี่คนเนี่ยมาดูแล้วปรากฏห้องห้องเดิมเนี่ยก็หรูนะฮะแต่ว่ามันก็แคบเล็กไปก็เลยขอเขาเปลี่ยนท่านผู้กำกับก็วิ่งไปหาที่โรงแรมเขาแล้วก็ขอเขาเปลี่ยนนะครับว่าเราขอเปลี่ยนเป็นห้องใหญ่เพราะที่แรกเขาคิดว่าคนเราจะมาเนี่ยแค่สี่สิบห้าสิบคน แต่ท่านผู้กำกับหรือว่าพวกเราเนี่ยประมาณกันแล้วผมว่า
คาดว่าเจ็ดสิบ
คาดว่า อาจจะเกินเจ็ดสิบนะครับ
อ่าเจ็ดสิบขั้นต่ำ
พอพอบอกว่าอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยทางโรงแรมเขาก็เลยบอกโอ้โหถ้าอย่างนั้นก็ไม่ไหวหรอกห้องนี้เล็กไปเขาก็เลยให้เราห้องห้องใหม่นะ
ห้องรวยเงินหนึ่งอย่าลืมนะครับรวยเงิน
อ่าห้องรวยเงิน
หนึ่ง
หนึ่งนะครับ รวยเงินหนึ่งนะครับจัดเอ่อขอ
จากห้องรวยเพชรยกเลิกไป
ครับผมขอขอให้ชี้แจงให้ทราบแล้วก็ผมมีหน้าที่เรื่องเรื่องหลังป้ายหลังเวทีก็ดูแล้วก็พอดูสถานที่แล้วเราจะทำป้ายไวนิลมาก็คงจะไม่เหมาะสมนะฮะดูแล้ว โรงแรมเขาจัดเขาทำก็ก็แกรนดีนะฮะงั้นเดี๋ยวเราจะให้ ทางโรงแรมเป็นคนรับผิดชอบแต่ว่า
เรื่องเรื่องข้อความเดี๋ยวเรากำหนดไป
คณะทำงานเนี้ย ข้อความเนี่ยเราจะเดี๋ยวจะกำหนดร่วมกันนะครับก็เดี๋ยวงั้นเชิญท่านท่านท่านชาญเลยนะฮะว่ามีอะไรจะชี้แจงเชิญครับ
ก็เอ่อทางนี้คณะกรรมการมาดูแล้วเอ่อเกี่ยวกับเรื่องสถานที่ก่อนเรื่องการจอดรถจอดลา ได้ทราบข่าวว่าวันนั้นรู้สึกว่าจะ ไม่มีงานการจัดงานที่นั่นที่ที่โรงแรมแต่ถ้ามีนะ เอ่อทางกรม คุณข้ามไปทางกรมกรมป่าไม้กรมอุทยานถ้า
ถ้า ถ้าที่จอดรถไม่พอวันนั้น
ถ้าที่จอดรถไม่พอไปจอดที่กรมป่าไม้ได้นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมนั่น
อ่า
เพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องที่จอดรถเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับถ้าจะเอารถที่จอดรถมาก็เอามาไม่ไม่ไม่ต้องห่วงถ้าคือถ้าไม่ที่นี่ไม่พอ
จัดการให้ ไม่ต้องห่วง อ่า ไม่ต้อง อ่า
คุณเอ่อ
กรมป่าไม้
กรมป่าไม้เนี่ย
เอ่อคุณชาญเขา
ใกล้ๆกัน
มีจอดเป็นร้อยคัน
ก็จะ เขาสำรองไว้ที่กรมป่าไม้ได้จอดไปได้ร้อยคันครับ
นะ นะแล้วก็เรื่องเอ่อสำหรับที่พวกเราจะจำชื่อกันไม่ได้นะฮะก็ได้กำหนดว่า จะทำป้ายชื่อนะฮะ อาจจะมีสายคล้องคอนะฮะ ให้พวกเราได้ได้รู้จักชื่อกันมีชื่อห้องมีชื่อแล้วก็ชื่อห้อง นะฮะจะได้ให้เรา
ของคอนะสายของคอนะ
สะดวก สายคล้องคอน่าจะเป็นสาย
สายจูงจมูกนี่เอาไว้เส้นหนึ่ง
สายจมูกให้สุนันท์ <laughs> ให้เมียจุง
ให้เมียจูง
นะอย่างอื่นก็
ครับก็เสนอมาเดี๋ยวผมขออนุญาตเสนอนิดนึงครับตามที่เพื่อนฝากมานะครับเรื่องเรื่องที่พัก
อ้าวอ้าวว่ามา
นะครับเมื่อกี้ทางคุณสุนันท์ก็ได้ถามทางท่านผู้กำกับก็ถามแล้ว
ครับ
ว่าเขาจะ ลดให้ตามข้าราชการ
ใช้ใช้เลทข้าราชการ
ใช้เลทข้าราชการครับครับช่วยช่วยแจ้งรายละเอียดนิดนึง
คือ คือเอ่อปกติเนี่ยพันแปดร้อยบาทต่อห้องนะครับ
ครับ
เอ่อถ้าถ้าเรามา กันเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วเราพักเขาคิดที่พันห้าร้อยบาทนะครับเดี๋ยวติดต่อกับคุณคุณตาซึ่ง
พันห้าร้อยนี่ลดได้อีกไหมหรือว่า
ไม่ไม่ไม่แน่ใจครับก็ก็
รวมรวมอาหารเช้า
รวมอาหารเช้า
รวมอาหารเช้า
รวมอาหารเช้าสองท่านห้อง
อ่า
อ่าของท่านสองท่านครับสองท่าน
นี้พักได้พักพักได้สองคนเลย
สองคนนะครับเพื่อนๆที่นั่นก็โทรหาคุณชาญนะครับที่ใครที่ให้สำรองนะครับคุณ
ครับ
ชาญบอกเบอร์หน่อยเบอร์เพื่อน
ชาญเขาจะ
อ่า
ฝูงหน่อย
อ่าของของของผมนะครับศูนย์แปดหนึ่งแปดสองสองหนึ่งเก้าสองเจ็ดนะฮะ
ครับเพื่อที่
ศูนย์แปดหนึ่งแปดสองสองหนึ่งเก้าสองเจ็ดนะครับ
เพื่อที่คุณชาญจะได้ประสานกับทางโรงแรมนะครับแล้วจองเพื่อนๆมาจะได้ไม่ผิดหวังนะครับเดี๋ยวเชิญคุณ
อ่า
สุรชัยอีกทีนึง
ครับก็ของผมก็เดี๋ยวหลังจากจบการประชุมครั้งนี้แล้วก็จะขอเชิญชวนเราช่วยเช็คดูเรื่องอาหารนิดนึง
อาหาร
อ่าว่าเราจะตกลงกันเรื่องอะไร
คุณชาญขยับมา
ว่าเราจะทานอะไรกันบ้างนะครับก็
เราเลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์
บุฟเฟ่อ่าเราเลี้ยงแบบบุฟเฟ่นะครับก็
มา
ก็ตั้งแต่สิบห้านาฬิกาไปจนถึง
คง จะกำหนดให้นะครับครับขอเรื่องเวลานิดนึงครับ
ครับไม่เป็นไรพูดไปก่อนเดี๋ยวสุดท้ายผมจะสรุปเรื่องเวลาให้
อ่าอ่า
อ่าอ่าครับก็ก็คง เท่านี้แหละครับ
ครับ
ครับ
ก็เรื่องเวลาจัดงานนะครับ ทีแรกเราจะจัดเช้ามันไม่ได้ครับเช้านี่พวกต่างจังหวัดนี่เขาขอร้องมาว่าเขาเตรียมตัวขยับเนื้อขยับตัวไม่ทันมันต้องมาเร็วเกินไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรากินเช้านี่เราเพิ่งกินข้าวเช้ามาหยกๆมันจะมากินอีก ส่วนการจะจัดเย็นเกินไปเดี๋ยวนี้มันก็มีปัญหาเรื่องการตรวจแอลกอฮอล์หรือว่าการขับรถเวลากลับบ้านเนี่ยมันจะดึก พวกเราก็วัยสวกันทุกคนนะครับเลยหกสิบสายตาก็ไม่ดีครับส่วนเรื่อง เส้นทางที่มานี้จะสรุปตรงท้ายให้เพื่อนฟังว่าหากจะมาโรงแรมนี้ง่ายง่ายง่ายที่สุดครับมันมาได้หลายทางนะ มาทางพหลโยธินถ้าต่างจังหวัดเข้าพหลโยธินมันจะเลย
ผ่านหลักสี่
เลยซอยพหลโยธินสี่สิบสองมาประมาณหนึ่งร้อยเมตรถึงซ้ายมือก็ถึงโรงแรม มารวยการ์เด้นถ้าท่านมาจากวงสว่าง อ่ามาไม่ใช่ขอโทษมาจากแครายตรงมาตลอดข้ามวิภาวดีมาพอถึงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มันจะมีอุโมงค์ลอดไปนวมินทร์แต่เราไม่รอดนะเรารีบชิดซ้าย
เกษตร
อ๋อ
ผ่านหน้ามหาวิทยาลัย
ชิดซ้าย อ่าผ่านผ่านเลี้ยวซ้ายเข้าพหลโยธิน
อ่าผ่านหน้ามหาวิทยาลัย
เลี้ยวซ้าย เลยไปสักหน่อยเดียวพอถึง
ผ่านหน้ากรมป่าไม้ก็ยูเทิร์น
มันก็บอกไม้เลยไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ไม่ไม่ไม่ผ่านหน้ากรมป่าไม้แล้วยูเทิร์น
เยอะ
อ่าเราไปกลับรถที่หน้ากรมป่าไม้หรือว่าขวามือเป็นกรมวิทยาศาสตร์ทหาร
อ่า อ่าทหารบก
ก็ครูพูดง่ายๆว่าโรงแรมเนี่ยอยู่ตรงข้ามมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
อ่า
ไม่ไปเยื้องเยอะ
ใน เยื้องๆกันนะฮะ
เยื้องๆตรงข้ามกรมป่าไม้
ฝั่งตรงข้ามนะฮะเยื้องๆเอ่อกรมป่าไม้แต่อยู่
เยื้องเยื้องกรมป่าไม้
อ่า
คนละข้างนะฮะ
ไม่เป็นไร
อยู่ฝั่งถนนพหลโยธิน
ถ้าเผื่อเรามาทางไอ้พหลโยธินขาออกเรามาจากนั้นเราก็มาเลยโรงแรมมาหน่อยนึงประมาณสักสองร้อยเมตรหรือว่าห้าร้อยเมตรเนี่ยยูเทิร์นกลับไปเข้าโรงแรมง่ายง่ายมากครับ
อ่า
อืมแล้วที่จอดรถนี่เพียงพอ
รับรองเพียงพอรับรอง
ครับ ถ้ามาถ้าป้อมหรือใครที่มาจากทางภาคเหนือเนี่ยก็มาทางนี้เลยมาวิภาวดี
ทางหลักสี่
ดอนเมืองดอนเมือง
วิภาวดีรังสิตพอถึงแยก
หลักสี่
ไม่ใช่หลักสี่เพื่อนตรงนี้แยกเกษตรนะ
อ่าดอนเมืองนะครับอ่า
เออจะแยกกัน
แยกเกษตร
แยกเกษตรเลยเลี้ยวซ้าย
แยกเกษตรแยกเกษตรเราเลี้ยวซ้ายนั่นแหละเลี้ยวซ้ายพอซ้ายเสร็จพอถึงไอ้
กรมป่าไม้
จะเจออุโมงค์
แยกไฟแดงนี่อุโมงค์เราอย่าเข้านะอย่าลงอุโมงค์นะ
เออ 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 เออ
เลี้ยวซ้าย
แล้ว
ก็
เลี้ยวซ้ายตลอด
โรงแรมอยู่ขวามือ
เราอยู่ขวามือ
นะอ่าเลี้ยวซ้ายเลยจากแยกนั้นมาสักสองร้อยสามร้อยเมตรนะครับโรงแรมจะอยู่ขวามือ
เออขวามือขวามือจากโรงแรม
ครับหาไม่ยากง่ายมากป้าย
นะครับขวามือคือโรงแรมหาไม่ยากครับ
ป้ายเบลเลอร์เบล่านะครับ
ครับผม
ขออนุญาตสังเกตนิดนึงมันจะเลยการทางพิเศษมานิดเดียวเองครับ
ถ้าถ้ามาจากหลักสี่
อ่าทำหลักสี่ฮะ
ถ้ามาจากหลักสี่
ฮะ
อ่าถ้าถ้าแต่มีน้อยมั้งส่วนใหญ่จะมาใช้วิภาวดีนะแต่จำไว้นะพหลโยธินสี่สิบสองครับจำไว้เลย
เลยการทางพิเศษ เออ
อยู่ใกล้ๆพหลโยธินขาเข้าเนี่ย
<laughs>
เลยสี่สิบสองมาร้อยกว่าเมตร
ซ้ายมือไม่มี
ใกล้พหลโยธินสี่สิบสองเอาตัวนี้เป็นหลัก
ครับผมแล้วเพื่อนๆถ้าสงสัยยังไงเนี่ยโทรหาชาญหรือว่าโทรหาคุณอนันต์โทรหาผมได้นะครับตามเบอร์ที่ที่มีมีมีไว้ครับอ่าในไลน์ครับก็ยังไงยังไงก็เชิญเชิญเพื่อนๆนะครับวันที่ห้านะครับคุณนันคิดว่า
เดี๋ยวจะให้ไว้ในไลน์อีกครั้งหนึ่ง
เชื้อเชิญทุกท่านนะฮะเพื่อนที่มาจากนครสวรรค์ก็มีใช่ไหมครับ
ลุกขึ้นยืนดิถ้าเป็นไปได้นี่ใครมีเข็มขัดขาวนะเพื่อความเท่
เออ เออ
ความเท่นี่
รอไหม
ไม่จำเป็นต้องต้องอะไรมากมายนี่คือสัญลักษณ์ของอุเทน
เออ ใช่ใช่
ผมได้เตรียมไว้เส้นหนึ่งแล้วนี่เส้นหนึ่งแล้วอันนี้ชุดกสเลยเต็มเต็มยศ
ครับ
อันนี้เป็นไอดอลไอไอดอลใช่ไหม
ครับ
ไอดอลของของงาน
ครับเดี๋ยววันนั้นจะแต่งมารับเพื่อนๆครับ
ครับ
ครับ
เออแล้วก็อย่าลืมนะครับวันที่ห้ากันยาเออเราเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดยังมานะครับนครสวรรค์ก็มานะครับแล้วก็อยู่หาดใหญ่
ครับ หนอง
ทางใต้
หนองคายก็
ไอ้อยู่
ก็มา
มาหนองคายก็มา
ภูเก็ตอยู่ภูเก็ต
ภูเก็ตก็มา
ภูเก็ตก็มา
ก็มานะครับแล้วเพื่อนๆที่อยู่กรุงเทพก็ก็
เชียงเชียงรายก็มา
อย่าอายอย่าอายเพื่อนต่างจังหวัดนะเชียงรายเชียงใหม่
อย่าอย่าอย่า เออ เออ
ภูเก็ตแล้วก็
แล้ว
หนองคายสันเพชรอยู่หนองคายก็ต้องมา
อ่า อ่า
ครับโอเค
เพราะฉะนั้นเพื่อนที่อยู่กรุงเทพนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
อย่าอายเพื่อนต่างจังหวัดนะ
ครับผมวัน
ถ้าท่านไม่มากันผมแปดคนเนี่ยบุฟเฟ่ผมกินกันท้องกลางเลยผมตายแน่เลย ต้องมาให้เยอะๆครับ
สวัสดีแล้วอ้าวสวัสดี
เอาเอาเรื่องเรื่องเวลาเวลา
สวัสดีเลย อ่า อ๋อเวลาก็คือสิบ
เวลา
เริ่มเริ่ม
สามสิบ
เริ่ม สิบห้าศูนย์ศูนย์
ห้า
นเลิกก็สามทุ่มอาจจะแต่ถ้าติดลมก็เลทได้อีกชั่วโมง
สองสามทุ่มแล้วครับ
เออ
อ่าอ่า
เออเลยได้
สักสี่ทุ่ม
อ่า
อย่าลืมนะครับวันที
นะครับ ใคร่บ้านไกลกลับก่อน
ครับผมอย่าลืมนะครับวันที่ยี่เออวันที่
ใคร
วันที่ห้า
ห้ากันยาสองพันห้าร้อย
เก็บ ลงทะเบียน หนึ่งพัน ผู้ติดตามห้าร้อยครับง่ายๆไม่มีอะไร
อืมอืม
เอ่อใครใครใครกลัวตำรวจจับก็นอนที่นี่ครับพันห้า
ครับ
เออ
อ่า
โอเคนะครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับแล้วเจอ
ครับโอเคครับครับ
ครับขอบคุณครับ
กันนะครับเพื่อนๆ
บ๊ายบาย
บ๊าย
ครับ
บ๊ายบาย
บาย